วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เก้า ข้อเท็จจริงนะครับผมของน้องแมวแรกเกิดนั่นเองนะครับ จะมีข้อไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่ง เริ่ม เพราะว่ายังไม่ได้กดไลค์กันละสิโอ้โหอย่าลืมกดไลค์กันนะครับผมเข้ามาดูกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับผมเอาแบบ สิบไลค์ก็พอละไม่ขอมากนะครับ ฝากกดกันหน่อยนะครับเลื่อนลงไปแค่กดนิดเดียวเองนะครับ จะจะมีกำลังใจมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนท่านดูได้นะครับผมแชร์แบบเป็น เป็นประโยชน์นะครับ แบบให้ ทุกคนอื่นรับรู้ได้เหมือนกันนะครับผมจากนั้นก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเค แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็ได้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าใครที่ ถ้าเวลาผมลงคลิปเมื่อไหร่ จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนั่นเองนะครับ Very good ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือลูกแมวนั่นนะครับ หรือว่า kitten ที่แปลว่าลูกแมวนั่นแหละเออจะเล่นมุกไม่ใช่อะไรหรอกเออไม่ใช่เล่นมุกหรอก <laughs> มันอย่าลืมนะครับโอเค ก็ชอบที่จะเข้าสังคม สังคมโอ้ภาษาไทยไปหมดแล้ว สังคมนะครับผมชอบเข้าสังคมนั่นเองก็คือน้องแมวเนี่ยจะชอบตอนเด็กนะครับ จะชอบเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อน ชอบอยู่กับ ถ้าแบบมีลูกแมวด้วยกันก็จะชอบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ จะชอบแบบ อยู่ด้วยกันนะครับต่างต่างจากตอนโตมาใช่ไหมแบบโตมาปุ๊บชอบอยู่แบบสันโดษใช่ไหมแบบชอบอยู่แบบมีโลกส่วนตัวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนตอนเด็กเหมือนเราแหละครับ ก็แบบชอบที่จะเล่นนะครับ แบบเจอเจอเด็กคนก็จะเอ้ยเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโตมาเราก็จะมีแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้แล้วจะเริ่มมีโลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็เปรียบเสมือนกับคนเลยนะครับผม very good ไปข้อที่สองนะครับข้อที่สองนะครับผมน้องแมวโตมาจะหูหนวกนะครับผมไม่ใช่โตมาหมายถึงเกิดมานะครับจะหูหนวกนั่นเองนะครับผมหูหนวกประมาณสองสัปดาห์นะครับผมหูหนวกไปประมาณสองสัปดาห์ น้องแมวก็จะแบบ แบบเห็นเห็นแต่ปากเราขยับอะแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรอะขยับ <laughs> แบบเราก็แบบอุ้ยน่ารักจังเลยแมวแบบพูดอะไรอะ <laughs> แมวก็แบบพูดอะไรอะ <laughs> งงแมวแมวน้องแมวก็คงแบบงงนะครับ อืมเนาะ <laughs> แต่ก็น่ารักอยู่แล้วนะครับน้องแมว ถึงจะหูหนวกก็เถอะนะครับ แต่หลังจากสองสัปดาห์สองสัปดาห์นั้นนะครับ น้องแมวก็จะได้ยินแล้วเนาะจะเริ่มได้ยินแล้ว นะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะน้องแมวแรกเกิดนะครับ จะ ตาบอดนั่นเองนะครับผม ตาบอดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับผมหลังจากสองสัปดาห์เขาจะมองเห็นได้เองนะครับ ก็เหมือนหูหนวกเลยนะอืม ก็คือน้องแมวเหมือนจะแบบเหมือนมี มันมี กากใยอะไรบางอย่างที่มันติดตาเขาอะนะใช่มันเหมือนแล้วเขาก็จะมองไม่เห็นนะการที่น้องแมวมองไม่เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนแบบกระบวนการธรรมชาติอะไรอย่างงี้นะครับ เหมือนที่แบบเหมือนเอาไว้โปรเทคน้องแมวเวลาอยู่ในเหมือนในท้องแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อสี่น้องแมวจะคุมอุณหภูมิร่างกายไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เราก็ต้องช่วยน้องแมวในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แบบเหมือนแบบเอาน้องแมวไว้ใน เหมือนจะเป็นขอบเขตอะแล้วก็เหมือนเอาเป็นโคมไฟอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อคุมอุณหภูมิร่างกายน้องแมวไว้ตลอดอะไรอย่างนี้นะครับแบบเปิดไฟอะไรเงี้ยให้มันโดนน้องแมวนะครับมันจะแบบเป็นการคุมอุณหภูมิได้นะครับผมให้แบบอุณหภูมิ stable นะครับตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ข้อที่ ข้อที่ห้านะครับผมลูกแมวที่อายุน้อยนะครับผมจะกินบ่อยมากนะครับผมซึ่งเราก็ต้องเป็นคนที่จะต้องควบคุมอาหารหรือการกินของน้องแมวนั่นเองนะครับเพราะน้องแมวก็จะเหมือนแบบไม่รู้จักอิ่มอ่ะเข้าใจปะเหมือนแบบเอ๊ะอิ่มคืออะไรก็กินไปเรื่อยๆเลยนะครับกินไปแบบโอ้โหกินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ต้องดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าให้น้องแมวกินมากไปนะครับเดี๋ยวจะท้องแตกได้ได้นะครับผม <laughs> เนาะใช่แล้วก็มาข้อที่หกนะครับผมข้อที่หกก็คือ น้องแมวทุกตัวนะครับที่เกิดมาจะตาสีฟ้านั่นเองนะครับผม เป็นการแบบเหมือนแบบเฮ้ยน้องแมวเกิดมาเฮ้ยตาสีฟ้าโอ้ my god สวยมากอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่นะครับผมพอโตอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวน้องแมวตาจะเปลี่ยนสีเองนะครับผม <laughs> ตอนแรกผมก็เคยดีใจเหมือนกันแต่แบบ พอรู้เรื่องนี้ก็แม่จบเลย <laughs> นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเองนะครับผมสีตาของน้องแมวนะครับแต่ตอนแรกก็ยังเป็นสีฟ้าจะเป็นสีดำๆอมฟ้าแบบสะท้อนแสงเป็นสีฟ้าครับผมใช่ก็สวยๆดีนะครับผมก็เก็บเก็บเวลานั้นก็ให้ดีๆนะครับว่าแบบโอ้โหน้องแมวตัวเคยเป็นสีฟ้าจากนั้นก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีเองเนาะ <laughs> ข้อที่เจ็ดนะครับผมลูกแมวจะเหมือนแบบท้องอืดได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบไม่ค่อยขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานของแม่แมวแล้วนะครับแม่แมวก็จะคอยเลียนะครับตรงท้องน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบเหมือนแบบขับให้ขับถ่ายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเหมือนแบบไป ดันเหมือนแบบเออมันเป็นกระบวนการของแม่แมวนั่นแหละครับ <laughs> เวลาที่เขาแบบเป็นสัญชาตญาณของแม่แมวนะครับเวลาที่จะให้ลูกแมวอย่างเงี้ยเลียเลียเลียไปอย่างนี้นะครับก็จะทำให้กับการขับถ่ายดีขึ้นนะครับผม นะครับ แล้วก็ข้อที่แปดนะครับข้อที่แปดคือ เวลาลูกแมวที่ไม่มีแม่แมวเนี่ยเราสามารถทำแทนในจุดนี้ได้นะครับแต่ว่าเอาจริงนะเวลาเวลาเราจะซื้อลูกแมวสักตัวเนี่ยครับผมแนะนำให้ซื้อแบบตัวที่น้องแมวที่แบบมีการหย่านมแม่แมวเรียบร้อยแล้วอะเข้าใจปะเพราะว่าแต่ถ้าต่ำจากนั้นอะเราอาจจะแบบมันจะเลี้ยงยากอะ ก็คือถ้าลูกแมวอยู่กับแม่แมวเนี่ยตอนเด็กเนี่ยคือแม่แมวเขาจะดูแลตามสัญชาตญาณแบบ ได้ดีที่สุดอะเข้าใจว่าเวลาแบบลูกแมวอยู่กับแม่แมวตอนเด็กๆอะเขาจะแบบแม่แมวจะดูแลได้ดีที่สุดนะครับผมผมก็เลยแนะนำให้แบบหย่านมแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย แล้วแล้วจากนั้นเราก็จะดูแลได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าก็คือ น้องแมวเนี่ยเวลาตอนน้องแมวเป็นเด็กๆนะครับจะขี้เล่นมากนะครับผมแบบ ขี้เล่นมากอะใช่ซึ่งเราก็ต้องซื้อพวก ของเล่นนะครับน้องแมวเพื่อเสริม การกระตุ้นของสมองอะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้น้องแมว มีสัญชาตญาณนักล่าอะไรอย่างงี้นะครับผมปลุกสัญชาตญาณนักล่าในตัวน้องแมวอะไรอย่างงี้นะครับเหมือนแบบเอาซื้อเป็นไม้ยาวๆที่มันเป็นขนไก่ตรงปลายก็ได้น้องแมวจะชอบมากนะครับผมอย่างฟงฟิงก็ชอบนะครับ เอาเปลี่ยนเรื่องเฉย <laughs> นะครับ ใช่ ซึ่งน้องแมวเนี่ยจะชอบอะไรที่มันเป็นขนๆมากนะสำหรับที่ผมเคยดูมาแต่ละน้องน้องแมวแต่ละตัวนะ ซึ่งผมก็เห็นแล้วค่อนข้างที่ชอบนะ ที่มันเป็นขนๆนะ ผมจะชอบเอาแบบขนไก่อะไรเงี้ยมาเล่นกับฟูฟิงมันก็แบบ เนี่ยขนาดโตยังเล่นเลยฮะตอนเด็กจะเหลือเหรอฮะโอ้โหนะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ
ไปซื้อ
เก้า ข้อเท็จจริงนะครับผมของลูกแมวแรกเกิดนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร อ่าที่น่าสนใจนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจากนั้นก็ลงไปกดติดตามต่อเลยกดแชร์ต่อด้วยยิ่งดีกดติดกดกระดิ่งด้วยยิ่งชอบใจนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมวันนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงนะแต่ได้ใจความแน่นอนไปแล้วครับ